สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดง มิสทีนฮะนี้อยู่ในช่วง Red-Ron นะครับผม วันนี้เราก็ ตื่นกันแต่เช้านะฮะเช้าวันที่ 3 เตรียมตัวออกไป หาซื้อเสบียงนะครับ เอามารอให้ พักพวกเราที่ ยังไม่ตื่นนอนนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรมากินด้วยนะฮะอ่ะปะลุยกันต่อครับผมวันนี้
เดี๋ยวเราเตรียมตัวเป็นคนซ้อนนะครับไม่รู้ว่าจะ ขึ้นได้เลยเหรอ มัน เชี่ย รู้แล้วมันน่ากลัวตรงไหน เฮ้ย
เดี๋ยว
เชี่ย ท่านผู้ชม ปกติเป็นแต่คนขี่รู้แล้วเข้าใจอารมณ์คนซ้อนก็วันนี้แหละ
มันดูน่ากลัวนะ
เออมันดูโหดจริงๆนะ
มันดูแบบกูจะขึ้นยังไงวะ
ใช่ คือการที่จะฝากน้ำหนักไว้กับใครสักคนหนึ่งได้นี่ต้องไว้ใจสุดๆอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปลองโหมด Enduro ข้างในกัน
ได้ฮะ มา ทั้งผมทั้งแดงนะฮะเรา คนละมุมเลย
ได้
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปหาซื้ออาหารเช้าโจ๊กปาท่องโก๋นะมาให้เพื่อนๆกัน
จะมีไม่รู้8 โมงแล้ว ดูบรรยากาศดูบรรยากาศโอ้โห้
โอ ยโคตรด
ไงี
มีแดดแต่ลมเย็นอ่ะแล้วพวกเรานะครับ แขนสั้นขาสั้นนะ โอ้
ตอนนี้22 องศา
22 องศา feel บ้านนาเนาะแบบโคตรดีเลยเนาะ
ได้ ปีนเขาเลยอ่ะด้วยเขาเลย
มันชิลจริงๆนะคุณ
ได้ รับแค่แบบเที่ยงบ่ายหรือว่าบ่ายๆอะไรเงี้ยออกจากบ้านบ่ายๆนะสอน2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงบรรยากาศ วันละพันเดือนละ30,000ก็อยู่ได้ละ
นะครับเรามาซื้อของที่ร้านของชำไปเพิ่มเติมนะครับมีน้ำ แล้วก็มีโจ๊กครับโจ๊กซองนะครับติดไปด้วย
เดี๋ยวมื้อเช้า
ดูเลยนี่ฮะ
เพราะว่านึกว่าจะมีเยอะ
น่าจะไม่พอ
ไม่พอก็เลย เตรียมไปไว้ก่อนเหลือดีกว่าขาดอันนั้นย้ายไปนู่นละ
ใช่
ถ้าเรามาตามต่างจังหวัดเราจะเจอ แฮะ
นี่ถุงไซส์แบบบ้านเรากรุงเทพเลยนะเนี่ย
10 บาทเป็นข้าวต้ม
เขา
แนวข้าวต้ม
แบบต้มให้เละหน่อยอารมณ์
ขนมสาคูนี่ก็10 บาท ขนมอันนี้ก็10 บาท
ใช่ไหม
10 บาทหมดเลย
ราคาโคตรดีเลยโคตรถูกเลย
ชีวิตดีมากเวลามีปี๊บทุกคน
เนี่ย
ใส่ได้เยอะเลยนะ เมื่อวานเราไปซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่มซื้ออะไรอ่ะ ก็ใส่แต่ปี๊บเนี่ย
ใช่
รถ2 คัน3 คัน
ไซส์เท่าไหร่นะข้างนี้
เอาอยู่ ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่ากี่เลย
ให้ 40น่าจะ45ไหม เออ
ชีวิตดีๆดูดิ
พอดีเหรอ เฮ้ย
ชีวิตดีๆ
เชี่ย โคตรดี ดีจัด
ติดใจแล้วทัวริงเนี่ย
<laughs>
สบายจัด
เออเดี๋ยวผมต้องแก้ตัวใหม่นะเมื่อกี้ลงไม่ดีเลย
ลองเป็นอาวันนี่หิ้วจนกล้ามขึ้นเลยนะ
เออ อ่ะ อึ๊บ มันเอียงอยู่ไหม
ข้อเสียมีแค่สองอย่าง
เออ
ตอนขึ้นกับตอนเข็น
น่ะคน เดี๋ยว คนซ้อนเนี่ยก็ต้องตั้งสติในการขึ้นด้วยนะ
แต่ว่าถ้าเราไม่ชัวร์ใช่ป่ะเอาขาตั้งข้างลงไว้ก่อน
เออ
แล้วก็ถ้าคุณจะลงน้ำหนักก็ลงมาทางซ้าย
เออ นะครับทุกคนวิธีขึ้นนะผมจะตั้งสติดีๆเลยนะรอบแรกแม่งไม่ได้เรื่องเลยผมเนี่ย อ่ะหนึ่ง
ปีนใช่ปีนยืนขึ้นก่อนนะยืนขึ้นก่อน
อ่ะ
ปึ๊บ
ด้วยความที่ผมมันหนัก ผมเข้าใจ
ไม่ เป็นไร มา
เอ้ยหรือว่าผมขึ้นเลย
ขึ้นเลย ปึ๊บ
นะ อะไรวะ นะครับ อีกหนึ่งข้อเสียคือ
นี่แหละข้อเสียคือขึ้นยากกับเข็นยาก
ขึ้นยากเข็นยาก แล้วก็ คนซ้อนอ้วนผมเข้าใจพี่เพชรละ
นอกนั้นดีหมด
เออผมเข้าใจพี่เพชรละ ไอ้เชี่ยคือมันพูดมันก็เหมือนง่ายจริงอ่ะ
ใช่
ไปกลับที่พักกัน
คือถ้าคนขี่แบบขาถึงพื้นชัวร์ๆมันง่ายไง แต่ถ้าแบบขาคนขี่แบบขาไม่ลงพื้นสองข้างอ่ะอันตราย
เออ ใช่เข้าใจ
และพื้นแม่งก็แบบมันไม่ได้เรียบตลอดอ่ะพื้นมัน
อ่า เนี่ยพื้นต่างจังหวัดเขา slope ลงซ้ายขวา แล้วแดงก็ขายาวซะด้วยสิ
นี่ก็ยิ่งยากใหญ่เลยนะ
เออ วิวภูเขาเนี่ยมันโคตรแจ่มเลยอ่ะมันแบบสบายตามากเลย
ถนนนี้ไปภูเขา
จริงเหรอเออถนนดีไปถึงเขาเลยดีดี
อยากลองเดินไปดูไหม
ได้ดิไปดิเออ
ให้รู้ว่าทางขึ้นน้ำตกเป็นยังไง
อ่า น้ำตกห้วยเขนะครับ
โล แล้วดูทางเข้าไงเริ่มละ
ทางเข้าเริ่ม
เอนดูโรเลย
เริ่มเตือนตั้งแต่แบบทางฝุ่นแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามีเอนดูโรนิดๆนะ ครับน้ำตกห้วยเขนะครับเลยทางบ้านคุณแดงมานิดนึงประมาณสักโลนึงเนาะ
โลนึง
เลยประมาณโลนึงนะจะถึงทางขึ้นน้ำตกพอดีเลย
ยกตีนเขาที่แท้ดู หลังบ้านมีน้ำตก ร้านนั้น
หลังบ้านมีน้ำตก
เลยเข้ามา
อ๋อมันเป็นอุทยาน
ใช่ยา
เขาจะให้เราขึ้นไหมนะ
เนี่ย ตกห้วย
ตกห้วยเขนะครับ อ๋อแต่โอเคไม่มีท่านผู้ใดอยู่เฝ้า
ก่อนไม่มีอะไรเลยนะ
อ่าฮะ
มีแต่ป่าแล้วก็ขึ้นไปหาน้ำตกตรงนั้นอ่ะ
อ่า
นี่แล้วแต่น้ำตกตรงนั้นยังไม่มีใครรู้จักอ่ะมีแต่คนในหมู่บ้านเขาขึ้นไปเจอ
อ่าอ่า
จนแบบมา
อันนี้เขาก็
พัฒนาเป็นแบบ
พัฒนาขึ้น
อุทยานแห่งชาติ
อ๋อนี่มันก็อ๋อมันก็สุดตรงนี้ที่เหลือมันต้องเดินนะฮะท่านผู้ชม
ใช่
มันต้องเดินเข้าไปเองเท่านั้นนะครับ
อีกหน่อยน่าจะมีแบบกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ซึ่งไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
ด้วย
เรามาขี่รถเที่ยวยามเช้ากันนะครับเก็บบรรยากาศ
ตอนนี้มีเก็บตังค์ด้วยไหม
<laughs>
นี่ เรากำลังจะ เตรียมตัวออกไปร่อนกันนะครับที่แถวๆในตัวเมืองขอนแก่นนะฮะซึ่งห่างจากตัวบ้านผมประมาณ50 กิโล เดี๋ยวจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่า เคียวโตชิ คาเฟ่นะครับ อยู่ในตัวเมืองขอนแก่น รูปแบบคาเฟ่จะเป็นลักษณะเหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเอาเดินทางกันนะทุกคน6ลำเหมือนเดิมวันนี้ ผมเอาปี๊บใบบนของรถออกนิดนึงเพราะว่า ให้มันพลิ้วขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ว้าว ถนนและหลุมเป็นของพวกเอง ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าร้านเคียวโตชิคาเฟ่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ สามารถ search Google Map มาถึงที่นี่ได้เลยนะครับ หมุดตรงนะฮะ ด้านในก็จะมีอันนี้เป็นโซนหน้าร้านของเขานะครับที่มีมุมถ่ายรูป อันนี้เป็นลักษณะของป้ายรถเมล์ นี่ มาถ่ายรูปได้นะทุกคนเนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ นี่มีตู้กดบะหมี่อันนี้เป็นจำลองนะไม่ได้ใช้ได้จริงนะทุกคนวิด้านล่างนี่เป็นทรายว่ะ นี่คือทรายทุกคน ทรายละเอียดอะมากๆนุ่มๆเลย สามารถเดินเข้าไปแบบถ่ายรูปได้นะ สิ่ง signature ของเขาที่นี่มันเป็นเรื่องของโดนัทอะทุกคนเนี่ยโดนัทใหญ่ๆเงี้ย โอ้ทรายนุ่มมากเลยอะ ทรายขาวๆนี่คือนุ่มมากเลย ตอนคืนน่าจะสวยนะตรงเนี้ยเขาน่าจะเล่นกับไฟเล่นอะไรเงี้ย มีสัญญาณไฟมีตู้โทรศัพท์นะครับ เนี่ยเราสามารถแบบว่ามาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยนะมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากๆนี่เลย ด้านข้างก็มีนะทุกคน ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของ การจัดมุมไว้ถ่ายรูปเช่นกันนะครับ นี่ฮะด้านหลังเวลาจอดรถนะครับใครเข้ามาสามารถเข้าไปด้านหลังนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่จอดรถบริการนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังเช่นกัน สวยมากๆปะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันว่าเป็นยังไงบ้าง จริงเมื่อกี้แอบเข้าไปว่าแค่เข้าไปสั่งโดนัทกับน้ำมาแล้วแหละ ครับ นี่บรรยากาศร้านน่ารักมาก นี่ไงน่ารักไหม นี่เป็นเมนูของที่ร้านนะครับ เขาก็จะเด่นในเรื่องของพวกโดนัทแป้งโดนัทต่างๆนะครับ นี่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะต่างกันแค่ไซส์ตัวนี้จะมี9
นี่นูเทลล่าอัลมอนด์น่ากินมากนูเทลล่าอัลมอนด์ ครับแล้วก็มีเป็นพวกเครื่องดื่มหรือเป็นข้าวก็มีนะ
รอสักครู่ค่ะ ค่ะ
เป็นเมนูข้าวเนาะก็มีพวกโดนัทก็มี
แล้วก็เกี๊ยวโตมัทฉะ
แล้วก็น้ำ ครบทุกอย่างอ่ะบอกเลยครับ ดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแบบมินิมอลมินิมอลนะตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับรูปแบบร้านแบบเล็กๆสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มีด้านในบริการด้วยกว้างๆเลย จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เคียวตุชินะครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนสั่งน้ำสั่งโดนัทกินก่อนเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อครับนี่นั่งพักก่อนเราขี่รถมาจากบ้านประมาณ53 โลนะครับ นั่งพักตากแอร์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาจิ้มจุ่มกินกัน ห่างกันประมาณ 1-2 กิโลนะครับ โอ้คนเริ่มทยอยมาแล้วทุกคนดูดิคนเยอะเลย เมื่อกี้เรามาคนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นถนนรอบบึงนะฮะอันนี้คือบึงแก่นนคร ถนนรอบๆบึงก็จะมีร้านโน้นร้านนี้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะ ไปหาแจ่วฮ้อนกินกันทุกคน โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย มีไดโนเสาร์ด้วย แล้ว ร้านแจ่วฮ้อนถึงแก่นฮะ ร้านนี้นั่นเองจอดรถตรงไหนดีก่อนไม่มีที่จอดรถเลย
มาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าชุดเนื้อคาโครงนะแล้วก็สบายนางเพิ่มมา
ขวดนี้คือน้ำจิ้มเหรอครับ
นี่เป็นแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนนี่มาเป็นชุดนะครับชุดแจ่วฮ้อน
อันนี้คือน้ำจิ้มนะครับ
นี่คือน้ำจิ้มครับ
เขาบอก
รสชาติเป็นไงไหนลองดิ
ให้ยกซดได้เลย
ลองดูดิ อ่ะลองเลยเขาบอกก็ลองเลย ถ้ากูถือกล้องอยู่อ่ะ
ให้กูถือแทนไหมล่ะ เจ้า ชิมดิ
เออน่ะจวดเลย
มันต้องเหยาก่อนเปล่าเหยายัง
เป็นไง
ได้นะ แต่อาจจะต้องเขย่าก่อนมันไม่รู้จะรสชาติเหมือนพะโล้เลย
ข้างบน ข้างบนมันใส
เออ
อ่ะเทก่อนก็ได้ หมดพอดี
มันต้องมี
สี่ถ้วยหมดขวดพอดี
เป๊ะ
อ่ะเริ่มบรรเลงเริ่มบรรเลงใส่หม้อ เรามาดูฝั่งหมูบ้าง นี่เป็นฝั่งหมู
หมูครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าหมูแก่นหมูอะไรสักอย่างอะไรครับ
แก่นหมูนครอ่ะ
อืม
อันนี้เนื้อแน่เลยเนี่ยแดงๆเสือร้องไห้ใช่ไหม
อันนี้เนื้อครับมีสั่งเพิ่มสองอันคือเสือร้องไห้ใช่
อุ้ยสไลด์สวยว่ะเสือร้องไห้
ใช่
แล้วก็มีสามชั้นเบคอน
สามชั้นถูกต้องครับ
โอ้โหดูน้ำซุปน้ำข้นเลยอ่ะอัพยกโชว์ดิ โอ้จานใหญ่เริ่มเลยเว้ย
เออ
ยอด โอเคป่ะ enjoy enjoy ครับ
นู่นเลยนะพี่
enjoy enjoy
กินข้าวเสร็จแล้วเตรียมตัว ออกเดินทางไปซื้อเสบียงสำหรับมื้อเย็นเพิ่มนะฮะ ไปซื้อเสบียงมื้อเย็นกันดีฟ่า น้ำมันก็ซีเบิร์ต เหลือ50 โล เหมือนปล่อยของไปไม่งานสตูอะ ไปเลยลูก ใครบิดฝุ่นเข้าตากูวะ ของตีกลับอ่ะ เนี่ยอันนี้ แจกสติกเกอร์ฮะ อ่ะให้เผื่อเพื่อนด้วยครับ ไปกดไลค์ YouTube ด้วยนะกด Subscribe ด้วยนะ ช่องแดงมิตรทีมภาษาไทยนะ เดี๋ยวไปออกช่องด้วยไปออกช่องด้วยไปออกช่องด้วย ไป เอาสติ๊กเกอร์มาแจกน้องๆที่ปั๊มน้ำมันนะ ขายกันหมดแล้วทีนี้ ไป ลุย <laughs> เกือบลงกองไอ้สัส